โละของ EP 6 PSP 3000 นะครับมาโละอีก 1 ตัวนะครับ ตัวนี้เก็บไว้นานนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะ ลองซ่อมนะครับ เดี๋ยว รายละเอียดจะเป็นยังไงก็ไปดูกันในคลิปนี้ครับผม เป็นโละของเป็นPSP 3000 นะครับ รุ่น นี้เลยนะครับ เป็นสีเทานะครับ สภาพก็จะประมาณนี้ มีที่ชาร์จให้นะครับ เป็นที่ชาร์จของแท้ด้วยนะ นี่นะครับ นี่ที่ชาร์จของแท้นะครับ สภาพก็จะตามที่เห็นเลยเพราะว่าตัวนี้เก็บไว้ค่อนข้างนานครับ แล้วก็ จอภาพมันเสียนะครับ แต่ทีนี้ผม ไม่ได้มีเวลาสั่งจอ เพราะว่ามันต้องรอของนานครับ รอประมาณ หลายอาทิตย์นะครับ ก็มาจากจีนนะครับ ก็เลยขายเป็น สินค้ามีตำหนิไปเลยดีกว่านะครับตัวนี้ก็ชาร์จไฟเข้านะครับแต่ว่าสายอาจจะหลวมนิดนึงตรงบริเวณหัวปลั๊ก แต่ว่าถ้าวางไว้นิ่งๆก็ชาร์จไฟเข้านะครับ เดี๋ยวเปิด ตัวเครื่องให้ดู นะครับนี่ test สายชาร์จให้ดูก่อนนะครับ นี่ ดูมาตรงนี้ก็จะเห็นแล้วว่าตำหนิคืออะไรนะครับ แต่ว่านี่สายชาร์จไฟเข้าปกตินะครับ นี่นะครับ โอเคเรื่องสายชาร์จก็จบไปนะครับ แต่ว่าสายชาร์จเนี่ยต้องวางไว้นิ่งๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เป็นสายชาร์จของแท้นะครับ ตามที่เห็น ก่อนที่จะเข้าสู่ ภายในเครื่องเดี๋ยวให้ดูสภาพรอบๆเครื่องนะครับ ด้านหน้าก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่มีฟิล์มติดไว้แล้วแต่ว่ามีรอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับ รอยขนแมวเยอะแล้วก็พวกปุ่มพวกอะไรนี่กด ปกติหมดนะครับ มีฟิล์มติดไว้นะครับแต่ก็ไม่ได้เรียบซะทีเดียวนะครับ มีเป็น รอยขนแมวค่อนข้างเยอะนะครับ ปุ่มอะไรพวกนี้ใช้งานได้หมดนะล็อกลื่นไหลนะครับ ด้านบนนะครับก็จะ สภาพประมาณนี้นะครับ ปุ่มมายาวกดปกตินะครับ กดแล้วเด้ง ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้สวยเลยนะครับ ดูแทบจะไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้ ฝา UMD นะครับ เปิด ปิดปกตินะครับ แต่ว่าไม่ได้ test ว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ด้านล่างนะครับ มีพอร์ต AC DC in นะครับ แล้วก็ แจ็คหูฟัง ช่องหูฟัง 3.5 นะครับ มี serial number ยังอยู่นะครับ ด้านซ้ายมือก็ประมาณนี้ Memory นะครับ ตัวนี้จะเป็น Memory แท้นะครับ อยู่ที่ 16 กิกนะครับ 16 กิกนะครับ ประมาณนี้ <coughs> แล้วก็ ด้านขวามือนะครับ ปุ่มเปิดปิด ก็สภาพประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ ใหม่มาก ฝาแบตปิดแน่นนะครับ มีแบตในแบตเตอรี่ในตัว แต่ว่าแบตก็ไม่ได้ทนมากนะครับ ก็ถือว่าใช้พกพาได้โอเคเดี๋ยวไปดูกันใน ตัวเครื่องนะครับ โอเคครับ แจ้งตำหนิก่อนเลยนะครับ ผมก็จะมาให้ดูชัดๆที่ Internet Browser แล้วกันจะได้เห็นชัดๆนะครับ ตำหนินะครับคือจอ เสียนะครับจอเป็นเส้นซึ่งเป็นเส้นที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีด้านบนตรงนี้แล้วก็มีด้าน มุมขวาบนตรงนี้ครับ2เส้นนะครับให้ดูชัดๆนี่คือตำหนินะครับอนาล็อก ใช้งานปกตินะครับไม่รวนขึ้นลงซ้ายขวา ปกติเลยไม่เดินเองนะครับตำหนิมีแค่ที่เดียวก็คือจอนะครับจอ นี่ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยว ไปให้ดูพวก System Software อะไรด้วยนะครับ โอเคนะครับที่ System Setting System Setting นะครับตัวนี้ ซอฟต์แวร์นะครับ ให้ดูแบตกันแล้วกัน แบตจะอยู่ที่ 61% นะครับ ตัวนี้ผมชาร์จไว้แบบค่อนข้างนานนะครับเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่ามันก็ยังอยู่ได้ก็คือแบตมันสามารถพกพาได้นะครับประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับก็คือไม่ได้แบบว่า แบตเสื่อมอะไรก็ใช้ได้ปกตินะครับในการพกพาเล่นนะครับSystem Information นะครับตัวนี้เป็น 6.61 Pro C นะครับ แปลงเล่นผ่าน Memory เรียบร้อยเป็นเมมแท้ 16 กิก นะครับใครซื้อไปก็คุ้มนะครับตัวนี้ จะซื้อไปเปลี่ยนจอจะซื้อไป ซ่อมนะไปลองเล่นหรือว่าเอาไปเล่นขำๆแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องหน้าจออะไรวันนี้ก็คือ คุ้มกับเงินนะครับตัวนี้ไม่ถึง1,000 บาทนะครับนี่ก็มีเกมเป็น นี่Street Fighter Alpha Max นะครับ Sonic Rival นะครับแล้วก็ Samurai Spirit Bomberman นะครับ Dynasty Warrior Mega Man นะครับ PES 2018 Metal Slug นะครับ GTA Vice City นะครับ God of War มี 2 ภาคเลย แล้วก็ Harvest Moon Boy and Girl นะครับ Naruto Impact นะครับ Pokemon White Sim 2 Tekken 6 PES 2012 นะครับ แล้วก็ Burnout Dominator GTA ภาค Liberty City นะครับ แล้วก็มีเป็น Dragon Ball Z Shin Budokai นะครับ ก็เกมค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นเมมแท้ด้วย 16 กิกโอเคเดี๋ยวมาดูที่การ test เล่นเกมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าพอเล่นเกมจริงแล้วนะพวกเส้นตรงนี้มันมีเป็นอุปสรรคไหม นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ตำหนิที่ผมสำรวจมาจริงๆก็คือมีแค่เรื่องจอนะครับ จอที่เดียวเลย ส่วนปุ่มการใช้งานอะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าปกตินะครับ ปุ่ม Home ใช้ได้นะครับ ลดเสียง เพิ่มเสียงนะครับ ใช้ได้ปุ่ม mute เสียงก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูที่ปุ่ม เพิ่มความสว่างหน้าจอนี่ครับปรับได้แบบปกติเลยนะครับ ปุ่ม Start ปุ่มอะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ เนี่ยพอเราเข้าเกมมาพวกเส้นอะไรเงี้ยมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเกมด้วยนะว่าจะเอาไปเล่นเกมอะไร โอเคครับ นี่ผมลองเล่นเกม Metal Slug ให้ดูนะครับ คือหลายๆคนบอกว่าทำไม test เกมเดียวนะครับ ก็คือ มันเข้าเกมเร็วนะครับ เกมเนี้ยบางเกมมันต้องแบบ intro นานเนี่ย มันก็สามารถ test ได้หลายปุ่มด้วยนะครับ นี่ครับเล่นได้ปกติเลย อุปกรณ์แท้ครบชุดนะครับ เครื่องนี้ เมมแท้แล้วก็สายชาร์จแท้ เหลือแค่เอาไปเปลี่ยนจอแค่นั้นแหละ ใครที่มีความสามารถในการเปลี่ยนจอนะผมแนะนำเลยซื้อไป เปลี่ยนจอเล่นๆนะครับ ได้สภาพสวยแน่นอน นี่ครับ body เนี่ยแทบจะไม่มีรอยนะครับ เพื่อนดูปุ่มอะไรเงี้ย หลอกยังใหม่ๆอยู่เลยอะนะครับ ดูสังเกตดูได้ นะ ไม่ถึงพันครับเครื่องนี้ ประมาณ800กว่าบาทนะครับ นี่ครับเล่นได้ปกติเลย เสียงออกสองฝั่งชัดเจนนะครับ เครื่องนี้ โอเคก็ test ให้ดูประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ก็ เนี่ย PSP 3000 นะครับ เป็นเครื่องมีตำหนินะครับ ก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว นี่ครับ ปุ่ม การใช้งานอะไรต่างๆนี่คือ ใช้ได้ครบถ้วนนะครับ ยกเว้นจอที่มันเป็นตำหนิตัวนี้ โอเคนะครับ ก็ ใครที่สนใจเครื่องนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่แฟนเพจนะครับ ก็ใครที่รอเครื่องที่มันสมบูรณ์หน่อยก็ต้อง ช่วงนี้ผมก็หาของอยู่นะครับ มันก็หายากนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันราคามันค่อนข้างสูง ก็รับมาแล้วมันไม่ค่อยคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลย อาจจะพิจารณานานหน่อยครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจแล้วก็ YouTube รอเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ